เกิดบนเกิดบนบนล็อก
เกิด ขวาบน
มันน่าจะ บนกลางตรงเนินเครื่องล็อกหนึ่ง <laughs> บนกลางตรงเนินเครื่องล็อกหนึ่งคือเหี้ยเหรอไอ้ยมันมามาอยู่บ้านเล็กกันนะผีอะ
กูเข้าบ้านเล็กเลย อยู่ไหน
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กมันไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายมันเจอลูบิกแน่
ฝั่งซ้ายปะ
อย่าบอกนะมันเดินไปหาลูกบิกอ่ะ
ไม่วะไม่เจอไม่เจอมันอยู่ซ้ายบน
กูปั่น ปั่นขวาล่างกูปั่นขวาล่าง
อาจจะเจออาจจะเจออาจจะเจอ
กูปั่นบ้านเล็กอะ
แม่ง
เจอแน่
พี่มาด้วยพี่มาด้วยขวาล่างเหมือนกัน
เจออ่ะไอ้เหี้ย
มันเจอมันเจอมันเจอ
ล่างกลางชัวร์ลูบิกอะล่างกลางแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะบนกลาง
บนกลางมีคนปะผีนี่
เนี่ยดูดิ
มีแต่เครื่องล็อกอะบนกลาง
กูอยู่ไกลๆล่างก่อนจะได้เกิดล่าง
ผีมาขวากลางผีมาขวากลาง
เฮ้ย
สายกลางวะ
กูไปให้กูไปให้มีใครจะไปไหม
ไล่
กูไปกูไปเองกูไปเองกูไปเอง
ไล่ผมไล่ผมไล่ผมขวากลาง
เออ
ขวากลางแมทเทพไอเกมแต่ว่าเพื่อนปั่นอยู่เพื่อนรอปั่น
เดี๋ยวพี่ปั่นล่างกลางไหม
โอ้ยโอ้โดนพอดีไอ้สัตว์
พี่เดียวมา มาซ้ายได้นะ
ปั่นแยกก็ได้จังหวะนี้
โอเคโอเคโอเค เอาแล้วกูแก้ไม่ได้อีกเรื่อย
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กต้องพับต้องพับ
You summoned me.
ไอ้วับหากู
วับ
ฮิวเลยฮิวเลย
I came.
โชว์กูฮิวบ้านเล็กนะ จะมาก็บอกมาได้แต่แต่แต่ต้องต้องบอก
อยู่กูซ้ายบนอยู่กูซ้ายบน
ขึ้นโซนไหนรอบนะ
โซนบนโซนบน
เหมือนโซนซ้ายนะกูว่าซ้ายสามเครื่องนะตรงกูอะซ้ายล่างซ้ายบนซ้ายกลางเนี่ย
โอเค โอเค
อ๋อไอ้เหี้ยโซนบนเครื่องโซนนี่หว่าไอ้สัตว์ไม่ได้เครื่องล็อกโทษที
กูลากมาเล่นบนนะเว้ย
เออลากไปเลยลากไปเลย
ถึงบ้านเล็กก่อน
กูจุ่มบ้านเล็กกัน ถ้ามึงล้มเดี๋ยวกูรอรอช่วยให้ แค่ปวดขี้วะไอ้สัส วันนี้ท้องเสียขี้ทั้งวันเลย
ห่วยเลยกูว่ากูพับได้แล้ว
เข้าใจพี่ผมก็เนี่ยปวดหัวเหมือนกัน
กูซ้ายบน
จะล้มบอก
น่าจะล้มซ้ายบน
อื้อหือ
ล้มไวจะโทษโทษคิดว่าทันนะครับ
มันมีเสาขาวปะ
มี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 เกียร์สี่มั้ง
บ้านเล็กเสร็จปะวะเหี้ย
แขวนซ้ายบนแขวนแขวนแขวน
แขวนบอล บ้านเล็กต้องเสร็จว่ะเฮีย
พับไม้ไหมพี่กัน
ไปซ้ายล่างเอ้ยไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
ไม่เสร็จ
กูขึ้นบนฮะ
บนน่ะมันจะมีสองเครื่องติดเว้ย
ไม่มีป๊อปไม่มีป๊อปไม่มีป๊อป
ขวามีเครื่องเดียว
มันอาจจะไล่สุดเอาเจ็บนะไม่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 เดินไปบน
ซ้าย ซ้ายสามเครื่องกลับมากลับมากลับมา
เดินกลับไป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 กูทำเครื่องให้กูทำเครื่อง
ช่วยทันอยู่
ดึงทันปะวะ
ให้บ้านเล็ก
ทันอยู่
มันจะโซ่นะ
วิ่งเลย
แม่งตัด
บอกให้บอก
ไม่ได้
บอลโล่เลย
ให้บอกให้
ถ้าทันอยู่
โอ้โห
สวยโท
ใคร ถ้าเจ็บแล้วไอ้นี่เลย มันไล่ต่อใช่ปะ
ไล่ต่อไล่ต่อ
เล่นขวาได้แต่ขวามีรูบิกพี่ไม่เก็บรูบิกอ่ะ
เราทำบ้านเล็กอยู่นะ
ซ้ำมาซ้ำซ้ำไม่ไปเลยไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวตาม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  กูเล่นขวาล่างนะ
เออ
ซ้ายกลางหนึ่ง
เดี๋ยวพี่แกะรูบิกล่อเลย
บนสุดได้เกมไม่ก็ซ้ายล่าง
บนสุดบนสุด บนซ้ายบนไม้สองแผ่น
อยู่กูขวาล่างนะ
เข้ามาไป
เดี๋ยวไม่ทันว่ะ นอนไม้นอนไม้อุ้ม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 
พี่เคลียร์อยู่ไหนอะอยู่ใกล้ปะ
พับไม้พับไม้พับไม้ได้
สวย
สวย
สวยจัด
ปั่นแยกเลยก็ได้นะเว้ยซ้ายล่างแล้วก็บนกลางสองอ่ะไม่ต้องรอช่วยอ่ะ
ปั่นซ้ายล่างเลยพี่
เล่นทีเดียวจบไปเลย ไอ้โทรพยายาม
ไหวใช่ปะพี่พี่พี่ไปนะ
ลงขวา
เรามาเล่นดีจัด
ปั่นปั่นปั่นซ้ายล่างเลย
ได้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 
กูน่าจะแผ่นนี้แผ่นสุดท้ายนะรถเหลือง
เออเออเออ
ทิ้ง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 กู
ไปไหนดูหน่อย
ทิ้งจริงเหรอ
ไล่อยู่ไล่อยู่ กูน่าจะตายแล้วนะ
กูช่วยให้อ่ะ
ไปได้อยู่ได้อยู่แมททึบร่างกลาง
สวย พยายามไปขวาได้ปะฝั่งขวา ถ้าไม่ได้บอกเดี๋ยวกูไปตั้งขวาขวารอแล้วพี่เกียวปั่น
อ่าเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
เอ้ยพี่พี่เกียวรอช่วย
เอ้ยโฟกัสเครื่องก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ยฟันแตกกัน
เออ ไอ้พี่ทำปั่นแตก
โอ้ล้มแล้วนะ
<laughs>
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มยังได้อยู่
มันมีไม้รอบหินข้างหน้า
ไม่ได้ว่ะกูต้องเล่นสายล่างกัน
เออเออ งั้นกูไปตั้งขวารอ
พี่บอกให้ได้พี่บอกให้ได้พี่บอกให้ได้อะ
คุยกันโยกไอ้เหี้ยได้อยู่ได้อยู่
พี่เกียวไปเก็บรูบิกได้ป่ะพี่
เออไล่พี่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 
ร่างกลาง
ไล่ยาวนะยาวนะยาวนะ
เก็บให้กูเก็บให้กูเก็บให้
กูล้ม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 ซ้ายบนเลย
สวยแล้ว
เจ็บอยู่
สวยจัด
เดี๋ยวรอดึงให้แต่มันน่าจะน่าน่าเอ้ยสวย
ไม่โดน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 
สองแผ่นอะซ้ายบนอะ
สองแผ่นซ้ายบนอ่ะ
กูรอไหนดี ล้มปะ
ล้ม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 
รอดึงอยู่รอดึงอยู่
ล้มไม้
ไอการมาไหนนะ
ขวาล่างขวาล่าง
ไม่ไม่ถึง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 
ขวาล่าง
ไอ้โทมึงอยู่ร่างกลางได้ไปอยู่ละช้าดีกว่า
แขวนแขวนแขวน
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ไอ้เหี้ยไม้มันใกล้ขนาดนี้เลยนี่หว่าซ้ายบนไอ้สัส
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีไม้ไม่มีครัวอะไรเลยนะ
เขา
ดึงเลยนะออกไปไกล
มึงเก็บเก็บรอยเก็บรอยเก็บรอย
ได้ได้มาดึงเลยมาดึงเลยมาดึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บขอฮิวก่อน
กูดึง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 
เข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลย
บ้านเล็กยังอยู่
น่าจะหา
ดึงแล้วนะ
น่าจะ
ดึง
มาขวา
หาเฟส
เลยดึงไปเลยดึงไปเลย
ล่างมาขวาล่างดึงได้
โอเค
อยู่เลยอยู่เลยไม่ต้องกลัวอยู่เลยอยู่เลย
ไม้บ้านเล็กยังอยู่นะพี่เคียวไม้บ้านเล็กยังอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กำลังกลับนะอยู่บ้านเล็กหน้าบ้านเล็กล่างกลาง
มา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 
เดี๋ยวพี่เล่นตรงนี้แหละพี่เล่นตรงนี้แหละ
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
ถ้าจังหวะพี่โดนอ่ะบอกให้พี่หน่อย
ไอ้ยมันมันมันจะเอาผมมันจะเอาผมพี่มันจะเอาผม
จะเอาเฟสใหม่
อ่าอ่าเล่นเลยสองแผ่น ปั่นไหนกันนะซ้ายซ้ายได้ปะ
ขวาล่าง
ขวาฝั่งขวาล่างฝั่งขวาล่าง
ปั่นได้สองคน
โอเค
ประตูบนกลางขวาล่าง
ไปไปรอได้ปะคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ปั่นเอง
กูเองกูเฟสแรกไอ้กูไม่ใช่กูโดน
อาบอด
เฮีย
เกมเล่นไหน
อยู่ซ้ายบนนะอยู่บนกลางอยู่บนกลางอยู่บนกลาง โดนละ โอ้ยไม้นอนด้วยทีแถว
ใช่ใช่ใช่ เกมที่บล็อกเราได้
ตรงล้มเลย สวยไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
บ้านเล็กมีไม้อยู่น้อง
เออ
ไปขวาล่าง
เดี๋ยวพี่เล่นตรงนี้เลย
น่าน่าจะผมสุด
อ่ะพี่เปิดบนฮะเดี๋ยวพี่แกะลูบิกก่อน อุ้ยเฮียแหลกเฮียอะไรวะ
ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่
มันเออไล่พี่เกียว
สวยแล้วสวยแล้วไปเลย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 
ผมพับบ้านเล็กไปแล้วนะ
พี่ล้มเลยนะล้มเลยนะ
โนวัน
no one
เอาต่อปะ
ไปไล่ต่อได้ต่อได้ต่อได้ต่อ
ขวาล่างเสร็จ
โอเคกูต้อง
ไปหากันไปหากัน
หาไปกันนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันจะบีบให้ออกมันจะบีบให้ออก เราเปิดได้ปะประตูนั้น
เพิ่งเปิดนะเว้ย
เข้าตู้เนียนได้นะเว้ย
อืม
เข้าตู้เนียนไปก่อนเข้าตู้เนียนไปก่อนเดี๋ยวเราเราอ่ะเราต้องไป
เหมือนจะเดินไปบนนะ
เราต้องไปออกขวาเว้ย
เออ เห็นรอยเลือดกูปะน่ะ
ถ้ามาดึงพี่มามาอุ้มพี่เราออกไปเลย มาเดินมาเดินมามาอุ้มมาอุ้มไปเลยไปเลยไปบนเลยไปบนเลย
ไก่บู
รอดปะถ้ารอดช้ากลับไปเลย
ชักปังแล้ว
สวย ชุดหลักเราเรื่องจากว่า อีกสักเกม
ร่างกลางเหมือนกัน
วิ่งขวาให้
กูวิ่งซ้ายผมวิ่งซ้ายเลย
วิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวา
ขวาล่างหนึ่ง
เล่นฝั่งละสองเลยนะ
เชี่ยลิ้นพันเลยเฮีย
เหมือนจะโซนบนนะเนี่ย
ขวาล่างสอง
ซ้ายล่าง
กับโซน
ขวาล่างขวา
ซ้ายกลางล็อก
มันมาซ้าย
กลาง
ไม่ไม่ไปขวาว่ะผมเก็บได้นะผมเก็บได้ผมเก็บได้
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ขวาเจอกู
เดี๋ยว เราไปไปแกะอันนี้เนาะ
หาไม้ก่อน
แกะได้ก็แกะ
เครื่องโซนไหนเครื่องโซนไหนด้วยหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ต้องไปพี่พี่แต่พี่ต้อง
เหมือนจะโซนบนนะ
กูเจ็บแล้วเว้ยกูเจ็บแล้วเว้ยกู
วิ่งไปบนละ
กูแกะกูแกะไม้ไปเลย
เจ็บแล้วเว้ย โซน
มันมี
ไม่ก็ขวาล่างอ่ะ
บนนะ
เครื่องขวาบนเครื่องหนึ่งแล้วก็หน้าเนินอ่ะเครื่องหนึ่งซ้ายบน ฝั่งขวาบน
กูเล่นกูเล่นสายกลาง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 
โซนขวาล่างขวาล่างสองเครื่อง
ซ้ายกลางโอเค
โอ้ยเหี้ย เล่นล่างกลางนะ
ตอนนี้โทรอยู่ล่าง โอ้โห
อืม
อยู่กูล่าง
สวยโท
ฝั่งไหนกันนะ
มาเลย
มาเดี๋ยวซ้ายบนพี่เก็บ
สวยจัด
กูเล่นสายล่าง
ปั่นเสร็จเราต้องลงไปขวาแล้วนะ
ไอโดมัส top form จัดเลยว่ะ
โซนไหนนะขออีกรอบ
ถ้าเราปั่นเสร็จสองคนอ่ะไปขวาเลย
ขวาล่างขวากลาง
ขวาล่างขวากลางโอเค
มันมีซ้ายบนอีกเครื่องหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่เล่นเอง
กูล้มสายกลางสุดนะเว้ย
ได้
โอเค ถ้าผมเก็บให้ได้นะ
ปั่นคนหนึ่งรอช่วยคน
รอให้
ผมเก็บให้ได้เก็บให้ได้นะลูบิกอะอยู่ใกล้
หนึ่งก็ได้
เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นก่อนขวาล่าง
แฟนกูสายกลางนี่แหละไปไหนไม่ได้หรอกไม่มีเอจิ เดี๋ยวบอกพี่เกียวแขวนพี่แขวน
Oh, please, no tears.
ไม่ไม่ขาวไม่ขาว
They are a waste of good suffering.
เดินเข้าบ้านเล็กนะ ปั่นฟรีขวาล่างอ่ะ
ตอนนี้มัน
กำลังไปบนไม่ไม่ไม่อยู่ซ้ายบนจะขึ้นเนินซ้ายบน
เช็คเช็คเนินเช็คเนิน
ตรงตรงซ้ายเนี่ยสองเครื่องติดบ้านเล็กเสร็จแล้วด้วย
น่าจะมาเครื่องพี่เสร็จทันไม่มาไม่มาไม่มาอยู่หน้าเนิน
ขวากลางมึงไปปั่นขวากลางเลยได้ป่ะวิ่งไปปั่นขวากลางเลยได้ป่ะในแมสอะเออ
กูมาละกูมาละ
เล่นซ้ายกับบนเลยพี่
มันไม่เห็นกูหรอก
การมึงส่งกูไปบนนะ
บ้านเล็กบ้านเล็ก
เข้าเข้าบ้านเล็กก่อน
เออเออ
บ้านเล็กเข้าได้เข้าบ้านเล็กเข้าได้
เห็นกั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 นทำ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 
เกมไปไหนอะรถเมล์ปะ
เขาได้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 
ขวาล่างขวาล่างพี่
ทำไมโบรเขาได้แล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อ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 ย
สวย
ปั่นแยกได้
ตั้งไหนกันนะสองคนอ่ะ
ขวาล่างขวากลาง
โอเคขึ้นไปบนเลยกูตั้งซ้ายล่าง
ไล่กูบน
สวย
ตอนนี้บนมันมีแค่ซ้ายบนเว้ยเครื่องอะ
กูเล่นบนสุดเลย
ฝากด้วยกันรูบิก
ซ้ายบนซ้ายกลาง
แหลกเหี้ยอะไรวะเยอะแม่
แกะเลยดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งชุลมุนอีก
จะไม่ขาวเด้อแขวนน้อง
The box.
วับสายกลาง
มาหากู
You opened it.
วับสายกลางวับสายกลาง
ซ้ายกลาง
I came.
กูควรดึงไว้ป่ะวะเฮีย
มาหากูเอ้ย
มันน่าจะเอาสุด
กลับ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 ไม่ไม่ไม่อยู่ซ้ายกลางอยู่ซ้ายกลางอยู่ซ้ายล่าง
ยังพี่ยังอยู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 ่ซ้ายอยู่อยู่ซ้ายอยู่ดึงได้
การปั่นล่างเลยการการช่วยแล้วช่วยแล้วปั่นล่างกลาง
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
อยู่อยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่าง
ปั่นล่าง ปั่นล่างกลางเลย
พี่ฝากขวากลางเลยดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดินกลับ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 
ต้องไปก่อนวะ
พี่เกียวมึงรอเล่นกับกูได้ปะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจุ่มต่อ
ถึงน่าจะไม่ทันอะ
ไอ้เหี้ย
แผ่นเดิมเลยพี่เกียวพี่
อ่าอ่าเห็นละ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 
คืบแน่พี่
ลืมแน่ได้ไหมไม่ว่า
อ่า
โอ้
เอ้ย
อืม ไม่โดน
ตรงมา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 
มึงเล่นฝั่งขวาได้เลยนะเว้ย
เชี่ยเอ้ยจังหวะตะกี้แม่งไม่น่าโดดปะวะ
ขวากลางมึง ใช่ขวากลางมึงซ้ำยังอ่ะกูเล่นบ้านเล็กอ่ะ
จะได้วะ
ทำแล้วขอกลางทำแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
พี่แกะไอ้นี่ให้
อืม จุ่มซ้ายล่างอยู่พี่รอประตูเลยก็ได้นะ
ซ้ายบนบานหนึ่งขวาล่างบานหนึ่ง
พี่พี่รอพี่รอประตูเลยก็ได้พี่เชียว
อืม
จริงนะเนี่ย
มากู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 
เปลี่ยนเฟสเลย
ซ้ายนะซ้ายนะไอ้เหี้ยกูถือรูบิกด้วย
เสร็จแล้ว
ขวาล่าง
เปิดขวาล่าง
เฮ้ยมึงต้องไปออกประตูอื่นแล้ววะซ้ายบนออกไม่ได้กูโดน
เออพี่พี่ตายพี่ตายซ้ายบนไปเลยเปิดขวาล่าง
ไอ้โทอยู่ไหนอะ
เปิดให้ขวาล่างอ่ะ
ต้องเคลียร์รูบิกก่อนอะ
มานะทิ้งเพื่อน
มันเปิดได้มันไม่ต้องเคลียร์เนี่ย
มามาขวาล่างมาขวาล่างมาขวาล่างเจอ
แอบ
แอบไม่ได้อะ กูวิ่งไปดึง
เอาเจม
ไล่ผมล่างกลาง
โนวัน
อยู่อยู่ล่างกลางอยู่ล่างกลาง
กูล้มก่อนวะเครื่องติดวะ
กลับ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 
โว้ย
ขวาล่างเสร็จอะ
ไม่ทันอยู่ดิ
ไม่ได้วะ
มาขวาล่างได้ปะ
มารอดึงพี่คนหนึ่งดิเกมเกมเกม ต้องมาเลยเกมต้องมาเลย
อันนี้คืออันนี้คือมันล้มก่อนเครื่องติดหรือว่าอะไร
ก่อนก่อน
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
ก่อนก่อนหรือเปล่าวะ
โอ้โห
เฮ้ยไม่มี
เอ้าไม่มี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 
ดึงมาดึงอีกน้อง
ไม่เชื่อนึกว่ามีไอ้สัตว์ กูขึ้นบนกลางนะ
เออเออ
ไปรอรับได้ปะ เผื่อนี่ไล่รับได้
ไม่ได้ไม่ได้ลงแล้วลงแล้วลง
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง กลาง
ขวาล่างเสร็จไปเลยไปเลยไปเลย หน้าเฟสก็สวย
น่าเล่นไปเลยวะไอ้ฮะ
สวย
นึกว่ามีโนวันไอ้สัส